มาแล้วครับ BMW สามสองศูนย์ ดี M-Sport Lci คันนี้ ปีอะไรราคาเท่าไหร่ทำไมวัยรุ่นถึงถามหา นี่คือ BMW สามสองศูนย์ ดี M-Sport Lci ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ตอนป้ายแดงนะครับ เคยขายอยู่ประมาณสองล้านหกแสนบาท วันนี้ ONE ทู ออโต้ บอกได้เลยว่าประหยัดเนี่ยเกือบ สอง ล้านบาทเลยนะ หากใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ห้ามพลาดคลิปนี้เป็นอันขาดเลยครับ คันนี้นะครับ มีความสวยนะฮะ แล้วก็มีความสปอร์ตนะ เนื่องจากว่าชุดแต่งต่างๆเนี่ยเป็น M Aero Parts นะฮะ แล้วก็สีสันนะครับสวยงามไม่มีริ้วรอยเลย โลโก้ด้านหน้านะครับในส่วนของ BMW นะครับโลโก้ฟ้าขาวแบบนี้นะฮะสภาพเดิมทุกจุดเลยนะ grille pod นะฮะเป็น grille pod แบบสีดำเงา M Sport แล้วก็ชุดแต่งต่างๆเนี่ยเป็น M Aero Parts ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสภาพต่างๆครับผม confirm ให้เลยว่าด้านหน้านะสีสันสวยงามและมีความสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไฟหน้าเป็นแบบ BMW LED นะฮะตรงนี้นะครับมี Daytime Running Light นะฮะแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยนะคันนี้นะครับในส่วนของไฟหน้าเขาจะมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติและไฟสูงต่ำอัตโนมัติมาให้ใช้งานด้วยและนอกจากนั้นนะครับตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยยังส่องสว่างได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะที่สำคัญนะครับไฟหน้ากับตัวชุดแต่งและกันชนด้านหน้าเนี่ยมีความสวยมีความสปอร์ตแล้วก็ดูดุดันมากๆเนื่องจากว่ากันชนด้านหน้านะครับเป็นกันชนพิเศษเฉพาะรุ่น M Sport เท่านั้นด้วยครับคุณผู้ชมครับเรามาดูสภาพห้องเครื่องครับนี่นี่คือเบ้าโช้คนะฮะเบ้าโช้คก็ยังเป็นสีแต้มเดิมอยู่นะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยไม่มีน้ำมันหยดย้อยออกมานะเรียกได้ว่าสภาพนี่คือสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยด้านหน้าไม่เคยมีการชนหนักมาก่อนนะอันนี้ผมการันตีเลยเรามาดูในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันดีกว่าครับ BMW สามสองศูนย์ ดี นะครับเครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเน้นในเรื่องของการใช้งานที่อัตราการเร่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะสำหรับเครื่องยนต์นะครับใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบก็จะเป็นเทคโนโลยี Twin Power Turbo นะและที่สำคัญนะครับให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดมหาศาลเลยนะอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแปดสปีด Steptronic ด้วยนะอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยทำได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะคันนี้นะครับที่ใครๆเขาใช้แล้วก็รีวิวกันว่าเติมน้ำมันหนึ่งถังสามารถวิ่งจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ได้เลยครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กแต่งนะฮะเรียกได้ว่าของแท้เลยนะเป็นแม็กฟอสด้วยนะฮะ Wide Spoke ห้าก้านสีดำนะขอบสิบเก้านิ้วนะครับคันนี้ยางเป็นยาง run flat นะครับใครที่ต้องการใช้งานนะครับผมบอกได้เลยว่าแม็กกับยางเนี่ยสภาพเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวๆด้วยครับซีรีส์สามคันนี้นะครับเป็น M Sport นะเพราะฉะนั้นจะมีชุดแต่งกันชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยตรงกระจกมองข้างนะครับเขามีการติดตั้งครับ Kevlar คาร์บอนมาดูสปอร์ตดูดุดันมากขึ้นแล้วก็เป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้าด้วยมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับคันนี้นะฮะสภาพสวยจริงๆหลังคาไม่มีริ้วรอยนะเฟรมกระจกต่างๆนะครับในเรื่องของขอบประตูเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะฮะมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีโลโก้ในส่วนของ M Sport ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับใครที่กำลังมองหารถทรงนี้อยู่นะเน้นในเรื่องของการขับขี่ที่สปอร์ตแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ยอดเยี่ยมนะคันนี้ตอบโจทย์เลยแล้วก็เป็น เอฟ สามสิบ ที่ใครหลายคนตามหาอยู่ด้วยครับด้านท้ายของ บี เอ็ม Series สาม คันนี้นะครับไฟท้ายเขาจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี L shape นะมาพร้อมกับด้านท้ายที่มีความสวยในเรื่องของดีไซน์ของรูปทรงของตัวรถนะครับแล้วก็มีโลโก้ สามสองศูนย์ ดี นะแล้วก็ตรงนี้นะครับชุดแต่ง M Sport มาพร้อมปลายท่อด้วยนะครับคันนี้เซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้นะครับเปิดด้านท้ายขึ้นมาดูนะครับก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะมากๆเลยที่สำคัญนะฮะฝากระโปรงด้านท้ายสวยแบบนี้ก็คือซิลิโคนสวยเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยและก็ไม่เคยมีการทำสีมาก่อนด้วยนะครับใครที่ต้องการใช้งานนะฮะผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์หลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ในเมืองนอกเมืองแล้วก็บรรทุกสัมภาระก็ได้ด้วยแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัดครับผมอยู่ภายในตัวรถนะครับดีไซน์ของเขาจะเป็นแบบ M Sport นะไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งด้วยสีแดงนะครับหรือว่าสีดำนะครับคันนี้นะครับเบาะภายในเป็นเบาะหนังแล้วก็เป็นเบาะหนังสีแดงเดินด้ายตะเข็บสีดำนะครับซึ่งเบาะคู่หน้านะฮะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะแต่ว่าฝั่งคนขับเนี่ยเขาจะมี Memory Seat สองตำแหน่งให้ด้วยสภาพนะครับคอนโซลด้านหน้าเรียกได้ว่าสภาพเนี่ยไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุดนะการตกแต่งต่างๆเนี่ยก็จะใช้วัสดุที่เป็นอยู่ในรุ่น M Sport นะหน้าจอตรงกลางของซีรีส์สามนะครับของเขาก็สามารถดูข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น consumption นะรายละเอียดอัตราเฉลี่ยการบริโภคน้ำมันหรือว่าจะเป็นการเตือนหรือว่าการติดต่อสื่อสารนะครับตัว radio media ต่างๆนะสามารถดูได้หมดเลยครับระบบแอร์ปรับอากาศนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นระบบที่เป็นอัตโนมัตินะฮะแล้วก็แยกซ้ายขวา dual zone นะตรงนี้นะครับในเรื่องของสภาพเนี่ยคือไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุดจากการใช้งานหนักเลยนะสภาพสวยมากๆเลยครับเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติไฟฟ้าแปด Speed Steptronic นะใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากด้วยรวมถึงการให้อัตราการเร่งที่ยอดเยี่ยมนะฐานเกียร์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากๆนะฮะแล้วก็มีโหมดการขับขี่นะครับที่สามารถเลือกได้ถึงสี่โหมดด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Sport Plus Sport Comfort แล้วก็ Eco Pro ครับถ้าเกิดว่าต้องการใช้งานแบบโหมดไหนนะครับก็สามารถกดปุ่มแล้วก็เลือกใช้งานได้เลยครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ M Sport นะฮะสามก้านแบบนี้นะครับมีในส่วนของ Speed Limit นะฮะแล้วก็ Paddle Shift ด้วยนะสภาพสวยมากเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับแล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีดำซึ่งเวลาจับเนี่ยมันกระชับมือแล้วก็ทำให้มีความรู้สึกมั่นใจในการขับขี่นะฮะคันนี้สภาพสวยไม่มีรอยถลอกเลยนะครับเหมือนใหม่เลยฮะห้องโดยสารแถวสองนะครับมีความกว้างแล้วก็ความใหญ่นะฮะในส่วนของเนื้อเบาะเนี่ยที่เรานั่งเนี่ยเรียกได้ว่าเบาะนุ่มนะฮะแล้วก็ไม่ย้วยไม่ทรุดนะครับเป็นเบาะที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญนะฮะยังมี option ที่เป็นแอร์ปรับอากาศแถวสองรวมถึงตรงนี้ครับที่เท้าแขนตรงกลางที่สามารถวางแก้วกาแฟได้ด้วยหากใครนะฮะที่ชอบเดินทางไกลไปท่องเที่ยวนะครับคันนี้ก็นั่งสบายไม่อึดอัดแน่นอนครับ สำหรับใครหลายคนนะครับที่ถามหากันเข้ามาเยอะมากๆเลยกับรุ่นนี้นะฮะนี่คือ Bmw Series สามสองศูนย์ ดี M Sport รุ่น แอล ซี ไอ ปี สองพันสิบเจ็ด สภาพสวยๆเลยนะฮะแล้วก็มีในส่วนของแม็กแต่งกับยางปีใหม่มาให้ด้วยนะฮะหากใครกำลังมองหาอยู่ผมบอกได้เลยนะคันนี้ที่อยู่กับ ONE ทู ออโต้ วันนี้นะครับประหยัดกว่ารถใหม่นะครับถึง หนึ่งล้านหกแสน หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทเลยนะคันนี้นะครับราคาพิเศษครับที่ ONE ทู ออโต้ ขายเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และใครต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับแบบฟรีดาวน์จัดเต็ม คันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนก็เป็นเจ้าของได้แล้วครับ รถทุกคันของ ONE ทู ออโต้ นะครับคัดสรรมาเป็นอย่างดียังไม่พอนะฮะรถทุกคันของเราเนี่ยมีการตรวจสภาพรถจากบริษัทชั้นนำด้วย ไม่ว่าจะเป็นกู Inspection One Two Car My Car Fixman นะครับตรวจถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดถามว่าตรวจอะไรบ้าง ก็จะมีโครงสร้างรถยนต์ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง ระบบไฟฟ้า และก็อื่นๆนะครับ ตรวจแบบนี้นะครับ ONE ทู ออโต้ ก็มีในส่วนของการมอบในเรื่องของเอกสารการตรวจสอบสภาพรถยนต์นะครับให้กับคุณลูกค้าได้มั่นใจสบายใจใช้รถของ ONE ทู ออโต้ ด้วยครับ และที่สำคัญนะฮะยังมี warranty ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนนะครับใช้รถของ ONE ทู ออโต้ ก็มั่นใจสบายใจได้ครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะฮะสนใจรถคันนี้อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า หรือว่าช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์ โดยเฉพาะเว็บไซต์นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ทู ออโต้ ดอท คอม ตรงนี้สามารถติดต่อขอข้อมูลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ ONE ทู ออโต้ เท่านั้นนะครับ
จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค